หลังจากที่หลายๆคนถามหารถกระบะ4ประตูยกสูงมานะวันนี้ผมก็มารีวิวสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะผมก็เข้ามาพอดีนะครับสำหรับเจ้ากระบะยกสูง4ประตูคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ4ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานี้ไม่ค่อยเจอนะส่วนมากแล้วตัวท็อปมันจะเป็นตัวเกียร์ออโต้ซะมากกว่านะจ๊ะคันนี้เป็นตัวปี 2014 ครับ Isuzu Dmax 3.0 เลยเครื่องยนต์ 3.0 ZDDI ครับคือบล็อกเนี้ยบอกไว้อย่างหนึ่งเลยนะบล็อกทนเลยทนไม้ทนมือทนเท้าดีนักแล นะครับ Z Prestige 3.0 ครับ DDI VGS Turbo อ่ะไม่ต้องห่วงเรื่องความแรงแหละ 3,000 นี่หายห่วงอยู่แล้วนะครับแล้วข้อดีของอันนี้คืออะไรครับข้อดีของอันนี้คือมันเป็นรถบ้านแท้มือเดียวจากป้ายแดงครับ คือซื้อขายกับเจ้าของเองแหละเรื่องของเรื่องลูกค้าอยากจะได้กระบะยกสูงเหมือนเดิมแหละ4ประตูเหมือนกันเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็เลยขับมา turn ผมไป ถูกใจ Ford Ranger ของผมพอดีนะผมมี Ford Ranger 4 ประตูตัว Wildtrak ก็เลยทำการซื้อขายกันเอามา turn รถกันไปนะครับอยากขับสบายๆอยากได้เกียร์ออโต้ก็จัดให้ไปแล้วนะครับเรียบร้อยผมก็เลยได้คันนี้มาเป็นรถบ้านแท้มือเดียวจากป้ายแดงนะครับสีเดิมๆเลยนะครับสีใสๆเนียนๆเลย ออกรถจบ 1,000 บาทครับคันนี้นะป้ายแดงนี้ 900,000 กว่านะผมขายอยู่ 600,000 กว่าบาท 639,000 บาทเดี๋ยวมีส่วนลดให้ด้วยใครดูวิดีโอนี้มานะครับเดี๋ยวลดให้10,000นะดูออปชั่นภายในกันเลยดีกว่าหลังจากที่ดูรอบๆรถกันไปแล้วนะครับฟังก์ชันการใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างครบ มันเป็นกึ่งตัวท็อปด้วยแหละมันก็เลยครบเลยนะครับเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้านะครับ1ตัวฝั่งคนขับนะ เบาะหนังนี่คือเดิมๆเลยครับอันนี้คือหนังแท้เดิมมาเลยนะไม่ได้หุ้มใหม่นะครับ เบาะไม่ช้ำเลยพูดตรงๆเบาะที่แบบมีร่องรอยการใช้งานนะคือเบาะฝั่งคนขับ มันโดยปกติอยู่แล้วไม่ขับแล้วเราจะขับรถออกมายังไงใช่ไหม นะเบาะไม่ช้ำเลยนะครับแล้วพอห้องภายในต้องบอกห้องโดยสารเนี่ยกว้างขวางนั่งสบาย ตามสไตล์รถ4ประตูเลยครับ ออกรถจบคุ้มในคันนี้เลยนะครับข้างหลังนี่ผมบอกเลยว่าแทบไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะ ไม่มีร่องรอย เขาเรียกว่าอะไรยับผุ แตกรายงานหรือว่าอะไรนะครับนวมนี่คือแบบแน่นๆเลยนะ แน่นไปเสียหมดทุกอย่างครับของใหม่ สวยงามครับภายในสวยสะอาด น่าใช้น่าขับนะครับคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัย multifunction บลูทูธนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้ามาดูภายในสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน ฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบนะครับคันนี้เป็นกุญแจรีโมทปุ่มสตาร์ทนะครับปิดประตู ต้องบอกว่าไม่ได้ปิดประตูสนิทก็เลยลองนิดนึงอ่ะ ปุ่มสตาร์ทนะครับตรงนี้แน่นอนอยู่แล้วแอร์นะครับเป็นระบบดิจิตอลกึ่งดิจิตอลเนาะ นะครับเป็นหน้าปัดแบบนี้แล้วก็เกียร์ธรรมดาครับแน่นอนมี5เกียร์นะครับตัวนี้มี5เกียร์คือเครื่อง 3,000 แค่5เกียร์นี้ก็คือแบบ พอแล้วอะเกินพอแล้วนะครับพวงมาลัย multifunction บลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ครับแล้วจอตรงนี้บอกพิเศษนิดนึงแล้วกันจอตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนจากจอเดิมจากโรงงานใส่เป็นจอ Android มาให้ นะจอเดิมจากโรงงานดู YouTube ไม่ได้นะครับถึงจะมีระบบนำทาง Navigator ก็จริงนะแต่ว่าดู YouTube ไม่ได้นะคันนี้ดูหนังฟังเพลงได้หมดแล้วนะครับ Google Map ก็ดูได้นะครับฟังก์ชันการใช้งานผมบอกเลยว่าครบ นะครับนี่มี Play Store ไม่รู้โหลดเกมได้ไหมนะแต่จะเล่นเกมทำไมดีกว่า นะมี YouTube นะครับมี Google Map นะก็คือมัลติมีเดียก็ครบไปแหละ นะตัวจอตรงนี้แล้วก็มีกล้องมองหลังด้วย นะครับก็กล้องมองหลังต้องบอกว่ากะระยะค่อนข้างได้ชัดเจนกว้างด้วยแหละ ใหญ่กว่าเดิมนะตัวจอ นะครับโอเคภายในก็สวยๆแจ่มๆแหละแอร์แบ็ก ให้2ใบนะครับตามสไตล์ รถกระบะกระจกไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้าแล้วก็พับข้างก็เป็นไฟฟ้า นะครับ ข้อเสียนิดหน่อยแล้วกันสำหรับเจ้า dmax นี่ใครขับเกิน120ผมบอกเลยหูอื้อมีหูอื้อเพราะว่าผมขับมากับตัวเองเรื่องของเรื่องเลยรู้นะครับอ่ะนี่คือในส่วนของ ออปชั่นภายในของเจ้า dmax นะครับไปดูห้องเครื่องกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน นะห้องเครื่องเป็นยังไงบอกว่าเดิมมาเดิมแค่ไหนนะวิธีการดูรถผมเคยบอกไปแล้วนะครับดูตรงไหนยังไง นะครับดูหัวน็อตดูยังไงนะครับก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้แล้วกัน นะนี่ผมให้ดูสภาพห้องเครื่องเฉยๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยว จะไปดูหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะเสียเวลานานเกินไปครับคลิปนี้ แบตเตอรี่ตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคือเครื่องโคตรเดิมไม่เยิ้ม นะครับไม่เยิ้มหัวด้วยบอกตรงๆนะ ห้องเครื่องสวยสะอาดครับเครื่องเดิมคานเดิมนะครับสติกเกอร์แผ่นป้ายเพจทุกอย่างอยู่ครบนะครับน็อตเนิร์ดนี่เดิมหมดเลย นะครับนี่แผ่นป้ายเพจฝากระโปรงทุกอย่างเดิมหมด นะครับเน้นอีกทีนึงแล้วกันว่าเอารถจบคันนี้ 1,000 บาทครับปิดหน่อย ดูความสวยทีนึง รถบ้านแท้มือเดียวจากป้ายแดงครับ Isuzu dmax 3000 Z Prestige ครับ เดิมบางทั้งคันคันนี้ออกรถจบที่ 1,000 บาทได้เลยไม่ต้องใช้เงินเพิ่มครับขายไม่ติดเครดิตแบ็คลิสต์บูโรตรงไหนอะไรยังไงก็จัดให้ได้จบๆที่ 1,000 บาทให้ขับฟรีอีก90 วันแถมน้ำมันให้อีก 3 เดือนครับตามโปรโมชั่นกันไป นะใครชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้แล้วกันนะครับใครใช้รุ่นนี้อยู่หรือว่าอะไรก็มาบอกข้อดีข้อเสียด้วยกันจะได้เอาไว้ใช้ให้ศึกษาสำหรับคนที่ชอบนะครับแต่ว่าคนที่บอกว่าคันนี้มันใช่ ก็ติดต่อมาได้นะครับมีช่องทางการติดต่อให้เยอะ รถบ้านแท้มือเดียวจากป้ายแดงเน้นย้ำอีกทีลืมให้ดูก่อนจะจากกันไป นะผมให้ดูนิดนึงแล้วกันว่า มันเดิมจริงๆนะ book service คู่มือกุญแจสำรองครบนะครับบอกเลยนี่ ให้ดูก่อนนิดนึงนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เดิมจริงนี่ครับ คู่มือทุกอย่างครบอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ book service คู่มือนะ ตามสไตล์ครับก็คือของเดิมแท้แน่นอน การันตีความพึงพอใจใช่ไหมพูดคำนี้ได้ไหมไม่รู้เหมือนกันก็บอกว่าลองเข้ามาขับดูเองเข้ามาดูเองครับรถสวยกว่าในวิดีโอเยอะพูดตรงๆนะเข้ามาดูตัวจริงนี่ต้องบอกว่าน่าจะประทับใจกว่าครับกับเจ้า Isuzu dmax 3.0 คันนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะดูวิดีโอจบแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์นะกดมันทุกอย่างเลยที่ให้กดได้นะเป็นกำลังใจให้กระผมในการทำวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมนะครับก็อยากให้ทำคันไหนเพิ่มเติมทักกันเข้ามาได้นะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้มีอีกหลายคันเลยนะครับอยากได้คันไหนจัดให้ราคาต้องบอกว่าราคาลดให้เต็มที่แหละ นะเอารถจบที่ 1,000 บาททุกคันครับสำหรับวันนี้ไปก่อนเลยครับผมสวัสดีครับ คัตโตะ